ดิฉันเป็นพระไม่กี่รูปที่ ที่เป็นที่เป็น vlog อะ vlog เป็นยูทูบเบอร์ เป็นยูทูบเบอร์นะดิฉันไปทำงานแต่ก่อนดิฉันอยู่กับหมอปลาดิฉันไป อ่าหมอปลาชวนดิฉันไปไปปราบผีบ้างไปปราบพระบ้างดิฉันก็ไปดิฉันก็เริ่ม เริ่มมี GoPro มี GoPro ตอนนี้ก็ยังมีนะ GoPro อ่ะ นอนอยู่ GoPro ยังมีนะอีตำนาน อีกล้อง GoPro อ่ะยังอยู่นะถือกล้อง GoPro แล้วก็ไลฟ์สด ไปนู่นคนดูเยอะมาก คนเริ่มติดตามเริ่ม ติดตามมีทั้งเสียงด่าและเสียงชม มีทั้งเสียงด่าและเสียงชม แต่ถ้าคุณจะอยู่ตรงจุดนี้ แต่ถ้าคุณจะอยู่ตรงจุดนี้ คุณต้องรับให้ได้นะ คนบางคนน่ะถ้าคุณอยาก save ความรู้สึกตัวเองคุณรู้สึกว่าคุณแบบใจคุณ ใจคุณไม่พร้อมคุณอย่าอยากเป็นยูทูบเบอร์คุณอย่าอยากเป็น TikToker อย่าอยากเป็น creator ถ้าคุณเป็นคนแบบใจบางมาก ไม่ค่อยจะแบบทนต่อคำวิพากษ์วิจารณ์หรือคอมเมนต์อะไรที่คนด่าคนว่าอย่าเป็นอยู่เฉยๆสวยๆไปเก๋ๆไปใช้ชีวิตแบบ ออฟไลน์ไป เพราะถ้าคุณอยากเมื่อไหร่ที่คุณคิดคุณอยากจะมาเป็นคนดัง คนมีชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอล influ หรืออะไร ก็ตามแต่ที่จะมีคนติดตามคุณต้องรับให้ได้ทั้งเสียงด่าและเสียงชมซึ่งดิฉันน่ะเรียนรู้มาตั้งแต่ตอนเป็นพระ โอ้ยฉันโดนด่าเยอะมากอันเนี้ยมันก็เป็นข้อดีที่มันทำให้เรามีภูมิมาตั้งแต่ตอนนั้น ดิฉันอยู่ในทุกดราม่านะคะทุกคนดราม่าเป็นร้อยดิฉันกล้าพูดได้เลยว่าดิฉันผ่านดราม่ามาเป็นร้อย อาจารย์เบียร์ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของดิฉันนะคะถ้านับกันตั้งแต่ตอนเป็นพระนั่นน่ะ ดิฉันผ่านมาเยอะกว่า เออ โทรกับบอรับ โทรมาเหรอ เธอชอบโทรมาเครื่องนี้เขามันมันโทรศัพท์มันฉันตั้งหมวดอันนี้ไว้เนี่ยมันตั้งหมวดนอนหลับ มันตั้งหมวดนอนหลับ นี่มันตั้งหมวดนอนหลับไว้ มันตั้งบทนอนหลับไว้ค่ะที่รัก เออโทรมาจริงด้วย <laughs> ผัวโทรมาตอนตอนหนึ่งทุ่ม ผัวโทรมาตอนหนึ่งทุ่ม ก็เธอชอบโทรมาแล้วมันไม่มันไม่เตือน ถ้าไม่ได้กดดูอ่ะไม่รู้เลยนะ น่าจะไปตั้งไว้ตอนไหนไม่รู้ว่าว่านอนตอนเนี้ยหมายถึงว่าปิดเสียงรบกวนไว้อ่ะตอนเนี้ย แล้วมันก็เลยแบบ อืม เออ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ยลืมไปหมดแล้ว เดี๋ยวไปเอาที่ชาร์จแบตก่อน อืม นั่นแหละทุกคน มันมีข้อดีข้อเสียนะ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะถ้าคุณจะอยู่ตรงจุดเนี้ย นั่นแหละอืม เออผ่านมาดราม่าผ่านมาร้อยแปดพันเก้า เรียนรู้แล้วก็เติบโตมาเพราะดราม่านี่แหละมันทำให้มันทำให้ทัศนคติเราเติบโตด้วยนะ คุณต้องใช้ประโยชน์จากมันนะดราม่าเนี่ย การที่เราเจอดราม่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่บางอย่างดราม่ามันเกิดเพราะหนึ่งเราวิธีคิดเรายัง วิธีคิดเรายังมีปัญหาตรรกะบางเรื่องเราบกพร่องคนในสังคมถึงรู้สึกไม่เห็นด้วยกับบางเรื่องบางอย่างที่เราพูดหรือการกระทำบางอย่างที่เราทำนั่นแหละมันสอนเรา ถ้าเราไม่เรียนรู้จากดราม่าเนี่ยเราจะไม่เติบโตแต่ถ้าคนฉลาด ซึ่งหลายคนฉลาดนะดิฉันสังเกตเน็ตเอ่ออินฟูหลายๆคนฉลาดฉลาดตรงที่เรียนรู้จากดราม่าที่เกิดกับตัวเอง ก็เอาไหนๆดราม่ามันก็เกิดแล้วก็ เรียนรู้ดราม่าที่มันเกิด เอ๊ะเราผิดเรื่องนี้ทำไมคนถึงทัวร์ถึงมาลงเราเพราะเราแสดงความคิดเห็นแบบนี้พูดแบบนี้ทำแบบนี้แสดงว่าในในคำพูดเราความคิดเห็นเราหรือการกระทำเรามันยังมีบางอย่างที่มัน ที่มันที่มัน ที่มันบกพร่องอ่ะ เราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็หามุมมองและวิธีคิดใหม่วิธีคิดอื่นที่มันครอบคลุมกว่านี้ บางทีเราคิดเองไม่ได้หรอกเราคิดเองไม่ได้เราเราคิดเองไม่ไม่หมดไม่ครอบคลุมเราก็ต้องอาศัย คอมเมนต์อาศัยโซเชียลนี่แหละหล่อหลอมเราให้เราเติบโตขึ้นมันมีข้อดีนะไม่ใช่ว่าไม่มีข้อดี มีข้อดี เนี่ยอีชาวเน็ตนี่แหละอีชาวเน็ตเนี่ยบางทีมันก็สอนเรา เพราะว่าบางเรื่องความคิดมันเก๋กว่าเราความคิดมันเลิศกว่าเราเราก็ต้องยอมรับนะเพราะเราไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล ในบางเรื่องบางบางประเด็นบางดราม่าคนอื่นเขาคิดดีกว่าเราเขามองเขามองได้ครอบคลุมกว่าเรา เราก็ต้องรับฟังเขาแล้วก็เอาความคิดเห็นเขานั่นแหละมาปรับปรุงวิธีคิดของเราให้ทัศนคติเราดีขึ้น คนฉลาดต้องมองแบบนี้ไม่ใช่ว่าเออพอเรามีดราม่าอะไรก็ไม่ไม่สนสี่ไม่สนแปดไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้เราก็ต้องเติบโตจากดราม่าไปด้วย เนี่ยวิธีคิดถ้าคุณจะเป็นอินฟูคุณจะอยู่ตรงจุดนี้นะคุณก็ต้อง คุณต้องเรียนรู้ นะคะ คุณต้องเรียนรู้แล้วคุณก็จะอยู่ได้คุณจะยืนได้ระยะยาว ดิฉันตั้งแต่เป็นพระมหาไพวันมาตั้งที่คนรู้จักนะ เอาที่คนรู้จักเลยแรกๆเลยนะตั้งแต่อายุยี่สิบสองอ่ะ ยี่สิบสองตอนนี้สามสิบสี่อ่ะสิบสองปีแล้วดิฉันอยู่กับโซเชียลมาเนี่ยสิบสองปีแล้ว ดิฉันมีชื่อเสียงก่อนเป็นพศด้วยซ้ำนะไม่ใช่ดิฉันไม่ใช่เพิ่งมามีชื่อเสียงตอน ไม่ใช่ดิฉันไม่ได้มาเพิ่งมีชื่อเสียงตอนที่เป็นพศนะแต่ที่ที่มันบูมสุดเลยก็คือตอนที่เป็นพศ แต่ก่อนหน้านั้นดิฉันมีชื่อในสื่ออยู่แล้วทุกทุกประเด็นทุกดราม่าเรื่องความเชื่อเรื่องอะไรดิฉันออกรายการทีวีปกติ ตั้งแต่รายการต่างคนต่างคิดช่องอมรินทร์พุทธคุณพุทธอภิวรรณเป็นคนเป็นคนแจ้งเออเป็นเป็นคนอะไรอ่ะเป็นคน เป็นคนให้กำเนิดพระมหาไพวันนะหมายถึงว่าใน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 โลกของสื่อที่ที่คนรู้จักในวงกว้างเนี่ย พี่พุทธอภิวรรณน่ะ เป็นคนผ่าคลอดให้ดิฉันนะ พี่พุทธอภิวรรณน่ะเป็นคนผ่าคลอดให้ดิฉันนะ ตั้งแต่รายการต่างคนต่างคิด ดิฉันเริ่มเป็นที่รู้จักจากรายการต่างคนต่างคิดของคุณพุทธอภิวรรณ แล้วก็ค่อยๆขยายไป ไปรายการพี่จอมขวัญรายการคมชัดลึกของพี่จอมขวัญดิฉันไปรายการคนจะคมชัดลึกนะเปลี่ยนพิธีกรไปสามคน ดิฉันไปรายการคมชัดลึกนะพิธีกรถูกเปลี่ยนไปสามคน ดิฉันอยู่ในทุกเวอร์ชั่นค่ะทุกสมัย ตั้งแต่ยุคแรกเลยตั้งแต่ยุคแรกเลยก็คือ พี่จอมขวัญ พี่จอมขวัญเสร็จแล้วก็มาพี่โมไน พี่โมไนเสร็จแล้วมาพี่พี่อาร์ตเอกรัตน์ตะเคียนนุช พี่อาร์ตเอกรัตน์ตะเคียนนุชเสร็จแล้วก็มาพี่ อ่าที่เขาให้ต้นไม้ดิฉันเนี่ย ใครวะ เอ่อ อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว พี่อะไรวะ ที่เขาให้ต้นไม้ดิฉันเดี๋ยวผมเดินนึกไม่ออก ใครวะ พี่ตะนารากรเออ พี่ตะนารากร <laughs> เออ อืม ใครมาหมด
อ่ะปุ้ย
อย่างนี้ ฮะ
ไปนั่งแป๊บนึง
น่าน่า
เอาอะไรเปล่า
ไอ้ที่ชาร์จแบตข้างนอกมันอยู่ตรงเดี๋ยวไปเอาอีกไปเถอะ เออนั่นแหละทุกคนอยู่ในทุกยุคทุกอะไร เนี่ยเราให้ฟังว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายแบบที่พวกคุณคิดนะ มันไม่ได้มันต้องแลกมาด้วยอะไรหลายอย่างนะการเป็นคนที่มีคนรู้จักมันมีทั้งข้อดีและมันมีทั้งข้อเสียนะคะคุณต้องพร้อมที่จะแลกนะ ถ้าคุณคิดว่าอ๋อเป็นคนดังก็ดีคนจะได้รู้จักเยอะๆเออมึง มึงคนรู้จักมึงเยอะก็จริงแต่คนเขารู้จักมึงเขาไม่ใช่มีแต่คนที่ชอบมึงนะ คนที่รู้จักมึงก็คือมีทั้งคนที่ชอบมึงและคนที่ไม่ชอบมึง มีทั้ง เอฟ ซี มีทั้งป้าข้างบ้าน ทำอะไรนิดหน่อยก็เป็นประเด็นแล้วนะถ้ามีคนรู้จักเยอะต้องระมัดระวังการกระทำพฤติกรรมคำพูดอะไร นะ เออเป็นคนมีชื่อเสียงไปใช้ชีวิตในสังคมวางตัวไม่เป็นไปทำพฤติกรรมไม่น่ารักกับใครถ้าเป็นคนปกติอาจจะแย่หนึ่งระดับแต่ถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงคือแย่สามระดับสี่ระดับไปเลยนะบอกให้ บางคนคิดว่าดีเป็นคนมีชื่อเสียงอะแต่ถ้า เออถ้ากล้วยกล้วยเอาแต่ถ้าวางตัวไม่ดีก็คือ มึงดับเลยนะ ดับไปเลยนะ ฉะนั้นเป็นคนธรรมดาดีอยู่แล้ว <laughs> มึงจมดินเลยนะจมธรณีเลยนะบอกให้ ถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วทำอะไรที่มันแบบ ที่มันแบบไม่ดีอ่ะทำพฤติกรรมที่มันไม่ดีที่สังคมเขารู้สึกว่า เป็นพฤติกรรมที่มันแย่อ่ะ อืมนี่ไงคือเหตุผลหนึ่งที่ให้คุณประกรณ์ ต้องรักษาภาพลักษณ์อันนี้สำคัญพี่วันชัย เรื่องภาพลักษณ์สำคัญภาพลักษณ์ไม่ได้หมายถึงการแซงทำการหน้าอย่างหลังอย่างนะ อันนั้นเรียกว่าเสแสร้งแกล้งทำแต่ภาพลักษณ์ก็คืออุปนิสัยเรา อุปนิสัยเราที่เราต้องค่อยๆเรียนรู้และสร้างขึ้นแล้วให้มันเป็นตัวตนของเราจริงๆอันนี้เขาเรียกภาพลักษณ์ ที่เราต้องที่เราต้องรักษา ถ้าเราจะมาเป็นคนที่มีชื่อเสียงอ่ะเป็นอินฟูหรือเป็นเน็ตไอดอลแล้วเราไม่เราไม่สนใจเรื่องภาพลักษณ์ไม่ได้ค่ะไม่ได้เด็ดขาด ไม่ได้เด็ดขาด อยู่ไม่ได้หรอก อยู่ไม่ได้หรอก คนเขาจะไปชื่นชมคุณทำไมถ้าคุณทำตัวไม่ดีใครเขาจะอยากชื่นชมอ่ะใช่ปะล่ะ ใช่ปะล่ะ ไอ้ที่บอกว่าเสพงานไม่เสพเรื่องส่วนตัวไม่จริงหรอกไม่จริงหรอกเรื่องส่วนตัวมีผล ต่อการนิยมชมชอบของคนนะ จริงจะมาบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวอืม เรื่องส่วนตัวก็จริงแต่มึงเป็นคนสาธารณะไงมึงก็ต้องแคร์มึงก็ต้องแคร์คนที่เขาเอ็นดูมึงติดตามชื่นชมมึงเปล่า มึงอย่าบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว อ่ามันยกตัวอย่างเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นกันเงี้ยเรื่องมือที่สามอะไรเงี้ย แล้วก็คนไทยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ดับเลยนะ ดับเลยนะ เห็นไหมเดี๋ยวนี้ มีแต่เรื่องมือที่สามกันอะไรกัน เลิกกันแล้วก็มานั่งแฉกันว่ากันโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้ ไม่จบไม่สิ้นเป็นมหากาพย์อยู่เนี่ย ของครอบครัวหนึ่งที่ดิฉันเห็นอยู่อะ มานั่งสาวไส้ให้กากินอยู่ มานั่งสาวไส้ให้กากินอยู่ โอ้ที่เกาหลียิ่งหนักเลยไม่ได้เลย เออเกาหลีอะดาราเกาหลีอะคนหนึ่งอะ ที่เกาหลียิ่งหนักเลยนะ ปลดออกหมดพรีเซนตรงพรีเซนเตอร์ ดับไปเลย ดับเลย เนาะ ต้อง ภาพพจน์สำคัญ